จะมาปะฟิล์มเหรอได้ข่าวฮะ นะฮะตอนนี้อยากมา จะมาปะฟิล์มเหรอได้ข่าว
มีไม่ใส่ฟิลเตอร์ป่ะหรือว่าสวยอยู่แล้วจริงเหรอฟิล์ม
ไม่ได้ใส่แม่ไม่ต้องใส่เอาเลยเอา no สน no care <laughs> นาตาลีกับโบว่าเลยเหรอ
สรุปเขาไม่เอานาตาลีมาห้องนี้จริงเหรอ
เอาห้องนี้แต่ว่าต้องนั่งตรงนี้นาตาลีกับโบว่าเลยเหรอ
อ๋อมานั่งรอแบบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ดีใจมากได้เจอคิดถึงเพิ่ง
เหมือนกันค่ะน้องฟิล์ม
add เฟซไปเพิ่ง add เฟซไป
ปีที่แล้วน้องฟิล์มแบบมีเรื่องเศร้าใจปีนี้พี่เพชรก็มีเรื่องเศร้าใจพี่เพชรก็ไม่รู้ว่ากระเทยในชีวิตเนี้ยกูจะมีใครบ้างที่สามารถทำให้กูหายเครียดได้คือฟิล์มคนเดียวพี่เพชรก็เลยแท็กหาฟิล์มวันนั้นว่า
เนาะ ใช่พี่เพชร
มีฟิล์มคนเดียวเพราะฟิล์มเป็นคนอารมณ์ดีตลกฟิล์มคนจะเป็นคนที่ทำให้พี่เพชรแบบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หายเครียดอะไรอย่างเงี้ย
นาตาลีเป็นยังไงบ้างที่แคนาดา
วันนี้นะ this is time Canada that's good weather but
Yeah.
I think Thailand this time in December that's good มาก
Oh yeah, really, really?
Yeah, yeah, sure.
Oh wow, amazing.
อ้าวคนนี้น้องพรฟ้าสวัสดีค่ะ
ใช่นะพรฟ้า
ตายแล้วน้องเขานั่งตั้งนานแล้วเออพรฟ้าตั้งนานแล้ว
อ่ะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่านะอันนี้10 นิ้วประนมเลยนะ
มา
เพชรกับพรฟ้า เบียดกันจริงๆอ่ะ
ไม่จริ
พี่บอกเลยเบียดเบียดกันเลยเบียดเบียดแบบ
งเลย
พรฟ้าก็พรฟ้า
เลย
ล้างหน้าได้นะคะล้างหน้าสดได้นะคะพรฟ้า ปะได้นะคะพี่เพชรนี่อยู่ข้างพี่เพชรนะคะนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
คือน้องฟิล์มตอนนี้กำลังเมาน้องพรฟ้าอยู่เพราะน้องพรฟ้าแต่งหน้าอยู่ตรงข้ามเรานะคะไม่มีอะไร
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
เลย ฟิล์มไปแข่งหมาล่าสุดมาเมื่อไหร่คะ
ฮะเพิ่งไปแข่งมาเมื่อวาน
ที่ไหนกรุงเทพหรือต่างประเทศ
ที่เดอะมอลล์งาม
ได้ปะ
ได้ที่3ค่ะแม่
ฟิล์มจะแข่งไปเรื่อยๆเลยเหรอจนกว่าหมาเราจะเหนื่อยใช่ไหม
ใช่ ทำอันดับไงทำอันดับได้ที่7 ของประเทศ
อ๋อ สร้างสถิติ
ใช่เพิ่งลง4 เดือนเอง
คือวงการการแข่งหมาคือเราก็ต้อง up level ไปเรื่อยๆถูกปะ
ใช่ พี่เพชรเป็นยังไงบ้างเฟซโดนล็อกบุ๊กใช่ไหมเขาใส่ชุดว่ายน้ำ
โดนบอกใช่ ใช่
รอบหน้าต้องห้ามใส่ชุดว่ายน้ำขายอาหารให้ช้าง
แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ก็ขายไม่ได้ไงฟิล์มเออ
ต้องแต่ งตัวเป็นกิ้งก่ากิ้งกืออะไรอย่างเงี้ยแม่เข้าใจปะ
เออใช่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  คือทำไมเขาไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะ
แต่งแปลกๆอ่ะแม่ต้องแต่งแปลกๆเข้าใจปะแต่งเป็นกิ้งก่ากิ้งกือแต่งเป็นกบเป็นเขียดเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายเข้าใจปะ
เออ เลย
ใส่ชุดไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่โป๊อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมล่ะ โดนบล็อกกี่วันโดนบล็อกกี่วัน
สักเดือนหนึ่งทุกครั้งจะโดนเดือนหนึ่ง
อุ้ยเดือนนึงเลยเหรอ ต่อไปมันจะปิวนะแม่ระวัง
จริงเหรอฟิล์ม
ถ้าบล็อกบ่อยๆมันจะปิว คอมเมนต์มันไม่ขึ้นเพราะว่าพี่เพชรเข้าเฟซหนูดิ
เพราะอะไร
ธัญรัตน์ TH ภาษาอังกฤษ อ่ะเครื่องค้างแล้ว
เพิ่งเปิด เจอปะเจอเฟซฟิล์มปะ
มันไม่ขึ้นคอมเมนต์มันไม่ขึ้นคอมเมนต์เป็นอย่างนี้แหละ
ทำไมมันถึงไม่ขึ้นอ่ะ
อุ้ยอย่าว่าไลฟ์กับพี่เพชรคนดูเยอะกว่าไลฟ์กับพรฟ้านะจ๊ะ
แม่เมา
ความดังของดาวบนท้องฟ้าจริงอยู่นะคะที่มีหลายดวงพรฟ้าเปรียบเสมือนดาวดวงหนึ่งแต่ดาวที่เป็นดาวศุกร์ที่มันศุกร์
เออพูดได้เลิศเนาะฟิล์มพูดไม่ไหวเลยอ่ะ
แล้วเปล่งประกายแสงอ่ะมันมีดวงเดียวคือเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ นี่บอกเลยมีอยู่ดวงเดียว เลอค่ามากเครียดอะไรเครียดอะไรเรื่องผู้ชายเหรอเรื่อง
ไม่เรื่องคนแบบผู้ชายไม่พอกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนพอด้วยเรื่องกฎ
ดังๆเสียงบาง
เราไม่อยากไปก้าวล่วงเขาไงเรากลัวว่าแบบ
มันอันนี้มันบาง
ธัญรัตน์อันไหนอ่ะทีเฮ
น่ะไม่ได้เป็นเพื่อนอีกแล้ว
ทีเป็นเราเพิ่ง add กันเมื่อวานก่อนเอง
ทำไมเครื่องค้างล่ะ อยู่
อืม
สวยสะพรึงเห็นไหมล่ะสะพรึงหรือสะพรั่ง
<laughs>
พี่เพชรเป็นไงสบายดีนะ
สบายดีน้องฟิล์มก็ช่วงนี้ก็ตั้งแต่เจอฟิล์มที่งานประกวดนางงามก็ได้มากรุงเทพบ่อยมากช่วงนี้
ดีใจมาก เนาะ น้องนาราก็เรียกมาด้วยเนาะมา
เราเรียกงานพี่เพชรบ่อยน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารัก แล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรมาเดิน
ก็เป็นหนึ่งใน
ได้ข่าว
influ ที่เขาเชิญมาเหมือนประมาณว่าวันนี้
ว่าเขาจะมาให้ยืนข้างนาตาลีเลย
ประมาณนั้นก็อยากจะมาประกบฟิล์มด้วยประกบนาตาลีด้วยน้องพรฟ้าด้วยเดี๋ยวรอน้องพรฟ้าแต่งหน้าเสร็จก่อน
เนี่ย นี่เลยเนี่ยดูอ่านนะคะ
ใช่
นาตาลีกาเบอร์วาแน่
VIP นะคะ
เป็นไงไปเชิญมงกุฎวันนี้ไปเชิญมงกุฎ
ที่ไหน
ที่มูของมูวาดไงเปิดตัวมงกุฎเป็นไงบ้าง
อ๋อก็แอนรู้สึก happy มากค่ะก็ยังไงก็เป็นฝากกำลังใจกับน้องแอนนาเสือด้วยนะคะจากใจของแม่แอน JKN นะคะทุกคนค่ะจะเดิน
เป็นไงเป็นไงเลิศปะ นะ10 10 10 9.5 9.5มาจากไหนคะ ไม่เอา 9.5 ค่ะเอา10 10 10 10 10ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มอ๋อโอเคครับ
เนี่ยมันไม่ขึ้นเหรอแม่
เออ
คอมเมนต์มันไม่ขึ้นเดี๋ยว FC ก็จะว่าเราแบบหยิ่งอีกอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พี่ฟิล์มมีบ้านมีรถเขามีมานานแล้วค่ะ
พี่เพ ชรก็มี
อุ้ยล่าสุดน้องอะไรนั้นหลวงพี่เขาก็พูดถึงฟิล์มในทางที่ดีขึ้นแล้วนะให้อภัยอโหสิกรรมอุ้ยคุณหน้าน้องคนนี้อีกแล้วว่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยหล่อเนาะหล่อเข้ามานิดนึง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 
คุณหน้า อีกแล้วว่ะเราเคยเจอกันที่ไหนนะ
เราเคยได้กันหรือเปล่าเราเคยได้กันหรือเปล่า
เคยเจอกัน
สวัสดีครับ
เราเคยได้กันหรือเปล่า
ผมเห็นพี่ใน TikTok เยอะมาก
อ๋อจริงเหรอพี่เพชรหรือพี่ฟิล์มหน้าเพราะว่าเราหน้าเหมือนกัน
น่า ใช่เขา ไม่จะบอกว่าพี่เพชรเนี่ยดังมากเลยนะเจ็ดหมัดตะวันแดง
พี่ไม่เอาสิเอาดังเรื่องอื่นบ้าง
นอนลงกับพื้นแล้วโดนตีอ่ะ
เอาดังเรื่องอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วนะ
ครับสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยหล่อจังเลย
ไม่ตายพี่ฟิล์มนะพี่เพชรนี่
เห็นไหมล่ะ ตำนานใส่มงด่าที่สนามบินเจอกับตำนานเจ็ดหมัดตะวันแดง
ด่าใครที่สนามบินพี่ฟิล์ม
ด่าคนแซงคิวแม่
เหรอเออเลิศ
มันมาแซงคิวลูก พี่เพชรสวยขึ้น
ขอบคุณม ครับแม่ฟิล์ม1แม่เพชร 1.5 อย่างนี้
เนี่ยนำเห็นไหมล่ะ
เพื่อนถามว่าพี่ฟิล์มปีนี้อายุเท่าไหร่หรอถึง42ยังไม่40เลย
ฟิล์มเหรอตอนนี้อายุ37
อุ้ยยังเลยพี่เบียร์ยังเด็กอยู่เลย
พี่เพชรเท่าไหร่
44
อุ้ยหรอไม่ใช่ไม่จริง
แม่เกิด 23 ลูกตอนแรก
อุ้ยโกหกอุ้ยโกหกอย่างนั้นตอแหลอีกแล้วตอแหลอีกแล้ว
จริงเหรอแม่ฟิล์มไม่เชื่อเลยบัตรประชาชนในกระเป๋าค่ะอย่าแอบแอ
ไม่จริงอ่ะโอ๊ย ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริงเหรอฟิล์มแม่
น่าเหมือนรุ่นเดียวกัน
อ๋อโอเคจบ
เหมือนเป็นเพื่อนกันจะเรียกอีเพชรก็เกรงใจเข้าใจปะ
นี่แหละเลยเหมือนที่พี่ชอบหนูเลยสวัสดี200ท่านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องน่ารักจังกลัวพี่ฟิล์มกระโดดทุบกลางพี่เพชรเลย
ทุบคางแตก พี่เพชรน่ารักพี่เพชรน่ารัก
น้องฟิล์มฆ่าไม่ตายสวยมากใช่เราเป็นดาราคนหนึ่งที่เราชอบนางมาก
อยากมีโอกาสได้ร่วมงานกันสักวันเนาะเพชร28 คืออะไรเพชร 28คืออะไร
ไม่ต้องหรอกเราเจอกันหมดอยู่แล้วเหมือนอายุ28
เออ
ประกบดาราสาว
ฉีดยา
เลิศ เลิศสวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้พี่เพชรมาในนามอินฟลูเอนเซอร์
ก็ influ ประมาณนั้นคนในแวดวงคลินิกเจ้าแม่คำความงามอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ใช่ target พี่เพชรเลยเนาะแต่เขาขอบคุณเขาที่เชิญเราขอบคุณพี่เอกด้วยค่ะ
พี่เอกวุฒิศักดิ์ใช่พี่เอกวุฒิศักดิ์ใช่
ชื่อพี่เอกใช่ไหมวุฒิศักดิ์ใช่พี่เอกวุฒิศักดิ์
เชิญมาสวยทั้งคู่ตำนานมาอยู่ด้วยกัน แต่ว่าอันนี้ยอมแพ้พี่เพชรจริงๆจริงยอมแพ้จริง
นี่จริง ฟิล์ม taste ฟิล์ม taste ไทย taste เกาหลี taste เจ็ตไง
พี่เพชร
taste ฟอร์
ถ้าฟิล์มไปฝอเป็นยังไงตุ๊บไหม
ก็ได้นะก็ละมุนแต่ว่าฟิล์มแปลงแล้วไงฟิล์มก็จะเป็นแบบ
พี่เพชรยังไม่ได้ผ่าหรอ
แปลงสิพี่ชอบผู้ชายกินงู
เออเห็นละ
พูดไม่ได้เดี๋ยวเราไปเล่ากันในเรื่องเล่าสาวสองดีกว่าเนาะ
เออเหรอ เป็นไงฟิล์มถ้าย้อนเวลาไปได้ฟิล์มจะไม่ผ่า
ทุกคนก็พูดอย่างนี้
เนาะไม่โลดผ่าแล้วไม่โลด ผ่าแล้วดวงตก
ใช่
ตอนมีงูปังกว่าพี่เพชรอย่าผ่านะ
พี่ฟิล์มตอนนี้มีฟิลเลอร์ตัวใหม่เข้ามาชื่อว่าตัวอะไรนะที่เรามากันวันนี้
อะไรล่ะ
ฟอเร่ใช่ปะฟอเร่ฟิลเลอร์
ไม่รู้เขาจะเปิดตัววันนี้อย่าเพิ่งไปบอกเขาสิเขาจะเปิดตัววันนี้แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์2คน
อ๋อโอเค จริงดิผู้หญิงหรือ
ใช่ผู้หญิง
หรอ
เป็นดารา
เรายังไม่รู้ใช่ปะหรือเองรู้แล้วทำไมพี่เป็นไม่รู้อ่ะพูดไม่ได้ใช่ปะหรือว่ารอพูดใครดาราช่องไหนช่อง7ช่องมากสี
รู้แล้วรู้แล้ว อ่ะ ต้องรอเข้ามา ดาราคนหนึ่ง
วัยรุ่น
คนหนึ่ง อะไรเดี๋ยวใบไม่ได้เลยใบก็รู้เลยใบรู้เลย
ใบได้สิไม่เราต้องเก่งเรื่องใบ
อยากเธอดีนะจ๊ะต้องเจอเวทมนต์สักทีเตกเธอให้หายตัว
อ๋อยายาหญิง
ไอ้บัวเลยยิ่งดีอ่ะอีกคนหนึ่ง
แล้วอีกคนเนี่ย รักไม่เชื่ออะไรเลยยื้อก็เหมือนเราจะยิ่ง
ดื้อกันเหมือนเราจะยิ่งเหนื่อย
เหนื่อยรักไม่ช่วยอะไรเลยนัดมีเรียอ๋อโอเค
รักไม่ช่วยอะไรเลย เขาจะเปิดตัววันนี้แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตพี่เพชรต้องเต้นด้วยนะวันนี้จะอัดคลิปพี่เพชรเต้น
โอเค เจนนี่ต้องมานะสักอะไรนะเจ็บนิดนี้ถูกยายาหญิง
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บมันหมดกันนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักแป๊บเดียวหายไป
เจ็บมันหมดนิดเดียว ตำนานพอๆกันสองคนนี้
โอ้พี่เพชรเยอะกว่าพี่ยังไม่เคยโดนตีพี่ยังไม่เคยโดนตี
ขอบคุณแม่เพชรนะคะน้องฟิล์มชอบมากเป็นตัวของตัวเองชอบน้องฟิล์มพูดใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่ยังไม่เคยโดนตีพี่เพชรโดนตีไปแล้ว
ใครจะกล้าตีฟิล์มล่ะ
เอาก็ไม่แน
กูไม่มีหรอกเพราะใครตีฟิล์มลงก็โง่แล้วอีนั่นน่ะพูดตรงๆ
่ โอ้ย ไม่แน่นะแม่อยู่ดีเขาหมั่นไส้เรา
ไม่มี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 
เราเป็นคนสวยอะ
ใครตีมาบอกแม่แม่จะด่าให้7
จะบอกว่า
วัน 7 คืนไม่ต้องสวด
เราเป็นคนสวยคนที่โดนผู้ชายหรือหัวโปกตีอะแปลว่าสวยเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวพรฟ้าแต่งหน้าไม่สวยอย่าเพิ่งเมาให้น้องขำ
พรฟ้าสวยมากอะ
พรฟ้ายังไม่เสร็จเลยยังไม่หันมาเลย
แค่ พรฟ้าแค่ติดขนตาปลอม
แค่ติดขนตาปลอมใช
เหมือน่เราแต่งหน้าแบบ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง ดูดิหูตาเบิกกว้างแล้วอะ หน้าเริ่มเปลี่ยนหรือยังเสียงเราเปลี่ยนไหม สวยเนาะพรฟ้าสวยเนาะ ถ้ามีโอกาสหาพรฟ้าไปแล้ว
ว่ามา
ขยายอายุ ถึง50และ MUT สามารถขยายอายุถึง 50 เลย
ให้พรฟ้ากลับไปประกวดได้อีกอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ให้พี่เพชร
ไปประกวด
ไปประกวด MUT เอาสาวสองไปประกวดได้ด้วยพี่เพชรจะลงไหม
ไปแข่งกับผู้หญิงอะเหรอ
แข่งกับผู้หญิงแท้
พี่เพชรไม่ลง
จะลงไหมพรฟ้าลงกับสาวประเภทสอง
ไม่ลง อ๋อนางจะแข่งกับกระเทยอ๋อ
อ่ะ พี่เพชรลงไหม
ไม่ลง
ทำไมถึงไม่ลง
เพราะพี่เพชรมองว่ามันเป็นเวทีของเขาก็ให้เขาไปเป็นในบริบทของผู้หญิงกับผู้หญิงแข่งกันไปอย่างเงี้ยฟิล์ม
อ่า
ไม่เอาเพราะว่าเวลาลงไปเราก็ต้องไปฆ่าน้องผู้หญิงมันจะมีผู้หญิงที่แรงๆประมาณ10คนมันจะแรงประมาณ2ที่จะมาไฟเราพวกเราได้เขาจะความหมายไปเพราะฉะนั้น
เออ จ้ะ
พรฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มี energy ของสาวสองแบบพวกเรานะก็ต้องลงได้ไงก็จะความหมายว่า
เออ หรอไม่นางเรียบร้อยนะนางเป็นคนเรียบร้อยนะ
แต่บนเวทีนางมนต์สะกดไง
เออแต่บนเวที performance นางดีองค์ลง่ไง
องค์ลงใช
ไม่ลงสรุปไม่ลง
ไม่ลงไม่ลงถ้าไปแข่งกับผู้หญิงบนเวทีเดียวกัน
อ่ะแล้วถ้าเป็นเวทีสาวสองเวที
ลง
ล่าสุดลงเวทีอะไรมา
Miss Perfect
อ่ะเป็นยังไงเล่าประสบการณ์สิ
ก็สนุกฟิล์มเอาในฐานะที่ฟิล์มเป็นตัวแม่พี่เพชรไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องเดินเรื่องอะไรเลยนะฟิล์ม
เป็นยังไงเออ ไม่ นี่จะบอกว่าเป็นไวรัลมากชุดสีทองเนาะเป็นไวรัลชุดสีทอง
ตอนแรกจะลงเพราะอยากเอาชนะใครบางคน
อ่า
พอลงปุ๊บก็เลยแบบอ่ะกูมาเล่นๆไม่ได้แล้วพอได้ไปจริงๆเราก็ต้องเรียนซ้อมเรียนเดินเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อเรียนหมดเลยเหรอ
เรียนกับคุณครูที่สอน แบบซุปเปอร์นางงามเลยนะ
เอาเหรอ
เรียนเดินประมาณ2ไป take course มา2 ครั้งเพราะพี่เพชรเดินไม่เป็นเลยฟิล์มพี่เพชรไม่เคยใส่รองเท้าแบบนี้เข้าใจปั๊มมันสูง
อืม ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอ
ก็ไปเดินแล้วพอวันที่เพชรไปซ้อมจริงกับพวกน้องๆอ่ะคือทุกคนก็คือ professional หมดเลยแล้วเราเป็นแบบใหม่มาเราไม่คุยกับใครเลยจนทุกคนมองว่าพี่เพชรแกไม่คุยกับใครเลยซึ่งจริงเราเป็นคนที่ไม่คุยกับใครอยู่แล้วในเวลาตัวจริงเราเนี่ยฟิล์มแล้วเพชรก็ตั้งใจกับมันมาก
ไม่นะพี่เพชรเจอฟิล์มครั้งแรกพี่เพชรก็คุยเลยนะ
ก็ฟิล์มเป็นคนเลิศเพชรเคมีฟิล์มมันได้อ่ะเข้าใจมาพี่เพชรชอบฟิล์มนะ
เออเข้าใจปะ
ให้พูดอีกหลายรอบก็ยังพูดคำเดิมฟิล์มเป็นคนที่มีพลังบวกเยอะมากสำหรับพี่เพชรเข้าใจความหมายปะ
เออ
เรามีบางอย่างที่คล้ายกันคือพูดตลกหรือก็ทำให้คนคลายเครียดเนี่ยคือฟิล์มเหมือนพี่เพชร่มาก
ใช แต่ฟิล์มยังไม่เคยโดนตี
แต่ฟิล์มแค่เศร้าเก่งพี่เพชรอยากให้ฟิล์ม
ฟิล์มยังไม่เคยโดนตีพี่เพชรถ้า
รู้ก็มีไม่เหมือน
มีคนตีฟิล์มทำไง
เดี๋ยวพี่เพชรด่าให้7 วันตีคืนให้
เออ
ก็นั่นแหละเพชรก็ไปประกวดสนุกสนุกแต่บางคนบอกว่าพี่เพชรจะโดนเวทีจ้างไปนู่นนั่นนี่ก็เป็นกระแสพักเพชรให้ตายตรงนี้ค่ะไปเองอยากไปอยากลอง
อ่ะแล้วไงคราวนี้ ไม่จริง อ๋อเหรอ แล้วเป็นไงได้
นี่ถ้าลง UIU ฟิล์มจะไปเชียร์พี่เพชรปะเดี๋ยวขอบัตรวีให้เลย
ลงเป็นอะไรลงเป็นอะไรลงเป็นอะไร
ก็ชอบฟ้าใสแต่เขาคงไม่พูดมั้งหรือว่ายังไงก็อยากเป็นฟ้าใสอะจริง
เป็นใครเป็นใคร เอาแม่อย่า
ก็แม่ชอบฟ้าใสอะฟิล์มแม่ชอบนางอะ
ก็เลย แม่
นิโคลีนก็ไม่ได้เพราะนางไม่ได้อยู่ใช่ปะแต่สุด่ท้ายแม่คงต้องเป็นแอนชิลีนางก็เลิศเพราะนางโดนบูลลี่ไงเราก็เป็นคนที่โดนบูลลี่มาตลอดชีวิต
ใช ไม่แต่แอชลีเยอะเยอะพวกสาว chubby ลงเยอะไง
อ๋อโอเค
แล้วเราไม่ chubby เราลงแอชลีไม่ได้
แล้วฟิล์มคิดว่าแม่ควรจะเป็นใครอ่ะ
เป็นใครดีอ่ะ
ซูก้า น้องซูก้าเนาะเพื่อให้มันตรงกับบริบท
เป็นใครดีอ่ะ
เกิด ก็คือเราตายเพราะเขาเราก็กลับมาเกิดใหม่เพราะอยากจะเป็นเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องตาล หรือฟิล์มคิดว่าไม่เหมาะ
น้ำตาลก็ได้นะเออเพราะว่า
เพิ่งนึกออกเหรอ
น้ำตาล cover ไงเออเป็นน้ำตาลจะเลิศมากเลยนะ
ใช่
ถ้าเป็นน้ำตาลจะเลิศมากเลยนะ
สองคนนี้ลงข่าวฟ้าใสแตกๆดีฟิล์มตายพี่เพชรขายกันสวยอะไรขนาดนั้นกันทั้งคู่ขอบคุณนะคะทุกคน
เออ
welcome to พัทยาพี่เพชรเป็นฟ้าใสเท่านั้นจากน้องโบโซ
เอาชอบชอบชอบพ่อฟ้าใส
ใช่ชอบฟ้าใสชอบสมองนางพี่เพชรชอบก็เลยมีสมอง มีคำพูดที่ฉะฉานแบบหนูเนี่ยมันเลิศแบบฟ้าใส
เออเออต้องลงไหมลงอยู่ลงแน่นอน
ลงไม่อยากลงเขาเปิดโอกาสให้แล้วเขาบอกแล้วใช่
อ๋อเหรอ
เขาไม่จำกัดอายุนี่อยู่อะบุ
ได้
โกะอะไรยังไปประกวดเลยใช่ปะล่ะ
ใช่
ก็คืออยากพูดแบบฟิล์มพี่เพชรไม่ใช่นางงามสายสวยเหมือนฟิล์มเขาจะความหมายว่าพี่เพชรอยากพูด
ไม่พี่เพชรก็เป็นคนสวยพี่เพชรเป็นคนสวยนะ
หรอ
ไม่ใช่ไม่สวยนะพี่เพชรเป็นคนสวยนะใครบอกพี่เพชรไม่สวยนี่ตีตายเลย พี่เพชรเป็นคนสวย
ไม่มีใครคบฟ้าใสเลยต้องเอานะแม่จริง
เออยังไม่มีใครคบใช่ไหม
ไม่มีเขาไม่กล้าคบไงกลัวแม่ปุ้ยอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะบอกแม่ปุ้ยว่าฉีกทุกกฎของความใจกว้างแม่ปุ้ยเป็นคนเลิศ
แต่คนเชียร์ให้คบน้ำตาล
หรอ
เพราะน้ำตาลเขายังคบแม่เลย
เราไปทำเขาก่อนเราไปพูดถึงเขาไม่ดีก่อนเนี่ยตัวจริงสวยมากขอบคุณมากค่ะ
เนี่ย
ฉีกกันไปฉีกกันมาดี
เออเห็นไหมล่ะตัวจริงสวยมาก
ทำไมแกนนาตาลียังไม่มาเลยถือป้ายรอน้องนานแล้วอะหรือว่าเขาจะต้องมาตอนจบ
น้องอะไรเขาเป็นพี่เธอใช่ไหม
อ๋อเหรอ นาตาลีน่าจะ40เนาะนาตาลีรุ่นพาราดอนรุ่นเราแหละนั่นนะ ใครบอกว่าพี่เพชรไม่สวยเดี๋ยวไปตบปากให้อุ๊ยขอบคุณน้องชิงชาตามะกมานะคะเห็นล่าสุดไปเป็นผู้จัดการใบเตยอาสยามนะคนเนี้ย
ใช่ เอาเหรอ
ทุกคนมีความสวยแบบตัวเองแม่ฟิล์ม
อะไรอ่ะ
ดี
เออ
สวัสดีค่ะพี่เพชรพี่ฟิล์ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้รอนางงามนี่น้องอ๋อ มิสแกรน
เอามีแกน ยูนิเวิร์สมาร่วมงานกันได้เลยค่ะวันนี้เซเลบเยอะมากนะคะนอกจากน้องฟิล์มน้องพรฟ้าแต่งหน้าอยู่ข้างๆน้องอ๋อนะคะยังมียาย่าหญิงมีนัทมีเรียมีวงการคลินิกอีกเยอะแยะเลย
ใช่ ฉันอยากเจอเนี่ยแจมอะที่เล่นเรื่องคุณชายอะเขาอยู่นี่เขาอยู่ตรงนี้ไหม
น้องแจม
เพจเราต้องผู้ชายไงที่เล่นเป็นไอเนี่ย
ผู้ชายหรือผู้หญิงเราต้องไปหาปะ เขาแต่งหน้าอยู่หรอ
แจมรัชตะอะไรอะ
เรื่องคุณชาย เขาอยู่หรอ
อยู่นี่ไหมอยู่ไหมอยู่ปะเต็งเต็งเดินเต็งเดินเต็งเดินไปดูให้หน่อยดิเต็งเดิน
เขาจะเข้ากล้องกับเราไหม
เขาต้องอยู่ห้องนั้น
ถามว่าแจมแต่งหน้าอยู่ตรงไหนคะอะไรเงี้ยฟิล์มจะบุกกับเพชร
เขาต้องอยู่ห้องนั้น เต็งดูให้หน่อยสิที่เล่นเป็นแฟนฟิล์มอะ ที่เล่นเป็นแฟนฟิล์มในเรื่องคุณชายอะ
อ๋อในเรื่อง คือเขาอาจจะยังไม่มาหรือไม่เขาไม่กวกกลัวกับคนธรรมดาอย่างพวกเรา
แม่ ผู้ชายเยอะมากเลยใช่ไหม ผู้ชายเยอะมากเลยพี่เพชร
เดินเข้าหลังไหมล่ะ ไม่ได้หรอกน้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเดินตอแหลกันนะคะ เดี๋ยวไปเดินหาน้องก็ชื่ออะไรนะ
ไกลๆ สวัสดีค่ะ
เจอนานเลย
ค่ะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์อะไรครับ
สัมภาษณ์อะไรค่ะไม่คุยเล่นขำๆ
เป็นยังไงบ้างคะงานบรรยากาศวันงานบรรยากาศวันนี้ครับ
โอ้โหดีมากเลยครับวันนี้เรียกว่า รวมคุณหมอชื่อดังกับคลินิกชั้นนำจากทั่วประเทศเลย
ใช่แล้วก็ยังมีเซเลบริตี้ดาราเนาะแล้วก็หล่อๆผู้หญิงเยอะเลย
นะ ใช่ครับ
แล้วนี่ใส่ไวเลสทำไมอ่ะ
แล้วใส่ไปเลย
เอาเข้าไปกล้องไงไม่ได้เหรอ ไหนไม่มีแจงอยู่ในห้อง
อยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่
คุณหมอ
ไม่อยู่
สัมภาษณ์หล่อๆนะครับผม
เออสัมภาษณ์หนุ่มหล่อ
มันแรงไปไหมน้องเป็นคนเล่นหล่อ เราออกไปอากาศนอกได้ยังหรือยังไม่ได้ไม่ได้เหรอไหนอะน้องแจมอะไม่มีอะจริง อ๋อนี่เป็นทีมแบบแดนเซอร์เปิดตัว
ๆอ๋อเป็นแดนเซอร์เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย มาหาโมเดลโมเดลหนุ่มหล่อเนี่ยโมเดล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรตัวเองชื่ออะไร
สวัสดีครับชื่อบะหมี่ครับ
เนี่ยพี่เพชรอยากกินบะหมี่ไหม
อยากกินบะหมี่ค่ะบะหมี่เป็นไงบ้างงานวันนี้ตื่นเต้นไหมคะใกล้จะเริ่มแล้ว
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ
วันนี้มาในฐานะบทบาทอะไรครับเนี่ยบริบท
เชิญรางวัลครับ
อ๋อเงินรางวัลเห
เลิ
ใช่ครับ
รอ
ศโอเคข้างๆน้องบะหมี่ก็น่ารักนะน้องฟิล์ม
ได้ครับ
เออชื่ออะไรชื่อ
แม่นาตาลีมาแล้วแม่นาตาลีมาแล้วเดี๋ยวเราบะหมี่ก่อน ไม่ เลิศ
ไม่เดี๋ยวเราไลฟ์ไม่
มาโอเค
ได้เดี๋ยวนาง
ใช่ใช่เลยนางยิ้ม้แล้วก็ไปแบบยิ้มสิไปแบบมีตรภาพ
โอ ไม่ได้ อุ้ยเรามีของอะไรวางไว้ตรงนั้นไหมไม่มีนะ
ไม่มี
มีขวดน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
แต่เรายึดแค่ป้ายนางมา วันนี้มีคนเชิญรางวัลเกือบ10ชีวิตนะคะผู้ชายหล่อๆทั้งผู้หญิงทุกคน
ใช่ ชื่ออะไรตัวเองชื่ออะไรชื่ออะไร ยีทเหรอ
พีทครับ
ฮะ
พีทครับ
พีทอ๋อพีท อันนี้อะไรบะหมี่เหรอทำไมชื่อจริงไหมบะหมี่อ่ะ
จริงครับคุณแม่ตั้งให้ครับ
อ๋อเหรอ
แม่อาจจะกินบะหมี่ก่อนตั้งท้อง
คุณแม่ชอบกินบะหมี่เหรอหรือว่า
<laughs> ใช่ครับ
คุณแม่ชอบกินบะหมี่เหรอหรือว่าไง
ใช่ครับคุณแม่ชอบกินบะหมี่
หรอแล้วกินเขากินบะหมี่ได้ไหม
<laughs> หลังไมค์ครับหลังไมค์ครับหลังไมค์
หลังไมค์เห็นไหมล่ะ
เลย
แล้วแม่ใส่ไปเลยทำไม
ให้ตายจริงไปเลยอ่ะรุนแรงมากเลยอ่ะไปเรากลับไปหานาตาลีพรฟ้ากันค่ะ
ไป แม่เราไป แต่เราไลฟ์น่ะซาลีสูไม่ไล่ด้วยนะเดี๋ยวเขาเล่าเอา
อ๋อ
โอ้แม่เรา Good morning ก่อนเอ้ย good evening ก่อน Good evening
นี่ค่ะ
เลิศ
จอได้
อยู่นาตาลีนะคะนาตาลี
นาตาลี
นาตาลีเนี่ย
พี่เพชร
คือทักทายเหรอแม่
สวยมากๆค่ะมากค่ะ
ส่ง
ถ่ายรูปกัน
เรือค่าไหมได้ขอถ่ายรูปเลยแม่ไปขอถ่ายรูปเลย แม่ขอถ่ายรูปเลย
ฟิล์มก็เราก็ต้องปิดไอโฟนกล้องเรามันสวย เอาไว้เราบอก เอาไว้เราเมาส์บอยจะต่อนะอีก15 นาทีเขาขอไปถ่ายรูป
ไม่หนูไม่กล้าขอ แม่หนูไม่กล้าขอ แม่อย่าพูดแม่อย่าพูดสิเขา
Yeah.
โอเคโอเคเห็นไหม
Only one minute.
ตัวเองเอากล้องถ่ายตัวเองกล้องถ่าย
จะเป็นรูปตำนานเร็ว
คุณหมอพี่ตัวมาที่
You wanna take selfie?
ว่าคลินิกอยู่ที่ไหนของนครศรีธรรมราชครับ
แม่มา
มาที่แกรนเลยใกล้ๆกันเลยคุณหมออยู่ในตัวเมืองของนครศรีธรรมราชเลยนะครับถามเพิ่มนิดนึงแล้วกันครับว่าคุณหมอเนี่ย
Thank you so much. Thank you ขอบคุณค่ะ เอาพี่เพชรไปไหนล่ะพี่เพชร พี่เพชรลืมของไว้ที่โต๊ะเขาน่ะ
บูเจลเนาะ
นั่งนี่แหละคุยกาย แล้วผมใครล่วงเนี่ย ผมพรฟ้า ผมพรฟ้าล่วงคีโมหนูกินผงชูรสเยอะไปหรือเปล่าลูก
ชอบกินย
พรฟ้ากินผงชูรสเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ หมอสวยมากเลยเนาะพี่เพชรสวยไหม แต่เราให้เกียรติเขาเราไม่ถ่ายเนาะเดี๋ยว
สองคนพี่ฟิล์มดูไม่ออกนี่ โอ้ยน้องบะหมี่หล่อฟิล์มน้องเมื่อกี้เนาะ
น้องบะหมี่
เนาะ
เราอยากกินบะหมี่
เราไปบุกห้องแต่งตัวพี่ยาย่าหญิงกันนะแบบอยู่นอกเลยตรงนั้นเลยกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่
เราเกรงใจ
อ๋อเหรอ
ไม่กล้า
อุ้ยแล้วดับฟิล์มยังเป็นคนที่เลิศเนาะ you respect people มากเลยนะ
ไม่ใช่
มาก
เรา ถ้าเขา enjoy กับเรามันก็
ก็จะโอเค
แต่ถ้าเขาไม่ enjoy กับเราล่ะแล้วเขาสาปเราลับหลังทำไงล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
นั่งอยู่กับเพชรปลาปลา
ถ้าแบบไม่ใช่อ่ะสมมตินะไม่ได้ว่า สมมตินะแม่ไม่ได้ว่านะเราไปถ่ายเขานะแล้วเขาไม่ enjoy กับเรา ใช่ปะ
What I'm missing is some really powerful takeaway
ตอนนี้ เพชรปากปลาร้า เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนั่งอยู่ตรงข้ามกับนางงามระดับโลก
ด้วยนะ
เออเนี่ย นี่ฉันก็ระดับโลกฉันก็
ใช่คุยกันนะปีนะ
เออฉันก็ระดับโลกนะคะ ฉันก็ระดับโลกนะเพชร
ระดับโลกเปิด
Maybe because for me they're
ความมือหลอกนะ
somebody else might find
top 2 top 3แม่ไม่ใช่ top 5อะไรอ่ะ
I still need to
Yeah
read it and
ยังไม่หมดครับคุณ หมอครับ
maybe like
เรายัง มีสาม
take the STORIES that I'm telling and then
โอ้ยชื่ออะไรเพชรชี่ซูเปอร์สตาร์เลยเหรอ
ใช่
มูลค่า
โอ้
pepper it
400,000 บาทได้เลย
โหเป็นดารานะเนี่ย
ครับ
แค่อยู่กับดาราเหรอ
ไม่ถ้าเราอยากเป็นอะไรเราก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบนั้น
เอ
เราก็จะชัด
อ
He's good at that is Paulo Coelho.
เรียกว่าความเสริมความ มั่นใจ
He has
มันต้องเป็นเพชชี่ sexy star ไม่ใช่
but he has a lot of quotes and stuff like that.
หรอเซ็กซี่ ซูเปอร์สตาร์ไหม
You take your own quotes,
เพราะว่าเพชชี่ เซ็กซี่
the one that are meaningful for you,
แม่เปิดมันคอมเมนต์มันไม่รัน
millions of
But he wrote it himself.
No, meaning quotes from the book. Like I remember reading Paulo Coelho.
English please Dara.
I always like
My friend, now I stay with
That's what I want. I want
Natalie Gimova.
quotes from the book
She stay opposite me on the table,
that are going to highlight and take
and behind me on the left, I stay next
post.
That's personal.
Pornfa,
เออ
and here with Film
But
Well, I feel like I
เอ
Tiffany,
don't have
Miss International Queen of
อ
any book, any write up.
2017.
I mean, when I read your stuff, it's like there is all
ขอหนึ่งเพลง I pick on my third อ่ะ
Keep too sexy,
some great things, beautiful things.
just like always off, all we get best naughty.
Anyways, the editor will
เออ
ฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถนะ คะ เพราะฉะนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกัน
do well. You tell me whatever help you need with that.
ไม่ได้
Yeah, I think I
กรรมการอึ้งแม่มากๆเลยค่ะ
Like
สายฟ้าพายุอันอะไร
I think I need to start
ยายฟิล์มเขาขำหน้าพี่เพชรเวอร์
collecting emails. Like I want to collect an
ตัว
ตัว
email
จริง
จริงพี่เพชรสวยไหมพี่ฟิล์ม
database.
สวย
So with the content, with everything else, I want to start
สวยมาก
เลย
posting
ฟิล์มก็ตอแหลกันนะลูก
like call to action
เป็นคนสวย
Sign, go to my website, that
สามีเขาก็หล่อ เนาะ
จริง สวยชอบมาตั้งนาน
landing page,
เทสเนาะเทส
ละแอบดูมาตั้งนาน
answer the quiz or
เออเนาะเทสเทสไหม
แอบดูตอนใหม่ๆ
เทสไหมแม่อะ
แอบส่องไอจี เขาเวอร์
get part of the mailing list
เทสไหม
เพราะว่าเขาชอบใส่ชุดว่ายน้ำมาก่อน
like know when the book is launched.
เทสไหมเทสไหม
ฟิล์มทิฟฟานี่กับเพชรชี่ top 31 Miss Perfect วี
อ่า
top 88ค่ะ ก็ได้88คนกูตก อ๋อฉันเข้า 31หรอแม่ไม่ได้เข้า31
What I do that on Shopify
เข้ามาเข้ามา
มันมีแค่สามมันมีนางงามแค่
because they
31 คนเอ
just get it like a little PDF.
อ
So because you put a Shopify,
เราต้องปิดฝาไว้ป่ะ
ทำไมค้างล่ะแม่
you will get the contacts and the database, and it's all gonna be similar.
แม่เพชรซึ่งเบามาก ไปไหน
Maybe I could have like a little
แม่บอกให้เงียบๆให้แม่แม่พร้อมไปทำงาน
จะไปไหนจะไปสัมภาษณ์เหรอ
ไม่รู้ว่าจริง
บอกโบบี้สิบอกโบ
พี่ฟังทัน
Yeah, that's cool.
อ่ะแม่ไปทำงานก่อน
เดี๋ยวพี่เพชรขอไปทำงานแอปก่อนนะ
ค่ะ bye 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 bye
Well, you just tell me when you have things for me,
ใช่ ใช่ อ่ะโอ เคโอเค
and then
bye bye
just like maybe just dedicate.